สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำขนมวงโบราณหรือว่าขนมโป่งนั่นเองนะคะ สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้านในกรุบๆนะคะ นวดไม่นานแถมไม่อมน้ำมันด้วย ทำง่ายสุดๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากการใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ 200 กรัม น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 80 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา จากนั้นนะคะเราจะนวดให้ตัวแป้งเนี่ยเข้ากับตัวน้ำตาลปี๊บดีค่ะ หลังจากที่นวดเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่มะพร้าวขูดขาวลงไป 80 กรัม นวดนะคะให้ทุกอย่างเขาเข้ากันดีก่อน ระหว่างนี้นะคะเราก็จะเติมน้ำร้อนลงไป ให้ทยอยเติมลงไปนะคะ วันนี้เราใช้ประมาณ 125 ml สำหรับน้ำร้อนเนี่ยอาจจะใช้มากหรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ความชื้นของตัวน้ำตาล แล้วก็ของตัวมะพร้าวด้วยนะคะ ให้เราค่อยๆทยอยใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะนวดนะคะ ให้เขาเข้ากันดีได้ลักษณะนี้เลยค่ะ จะใช้เวลาประมาณนวด 5 นาทีนี่ค่ะ ก็ลองปั้นๆดูนะคะ ถ้าปั้นแบบนี้ได้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะโรยแป้งข้าวเหนียวลงไปกันติดนะคะ แล้วก็นำมาปั้นค่ะ คลึงให้เป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะคะความใหญ่ก็ประมาณนิ้วก้อยเราได้ค่ะ จากนั้นก็พับเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ได้1วงแล้ว เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาปั้นจนเสร็จเลยค่ะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ ไปตั้งน้ำมันให้ร้อนกัน เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดนะคะ ลองเช็คดูว่าน้ำมันร้อนดีไหม ไม่ต้องให้ร้อนมากนะคะ แค่อุ่นๆก็พอสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ ยังไม่ต้องขยับนะคะ จนกว่าเขาจะเซตตัว เราค่อยขยับแล้วก็กลับด้านนะคะ เราจะทอดกลับไปกลับมาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนอ่อน จะไม่เร่งเป็นไฟแรงนะคะ เพราะว่าตัวขนมเนี่ยเขามีความหวาน ถ้าเร่งเป็นไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเกรียมไวแล้วด้านในไม่สุกนะคะ ก็จะค่อยๆทอดใจเย็นๆกลับไปกลับมาแบบนี้ จะทำให้ขนมของเรานะคะ มีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ด้านในเขาจะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ขนมของเรานะคะ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ให้เรานะคะตักออกจากความร้อนได้เลย นำขนมของเรานะคะ ไปพักให้สะเด็ดน้ำมันดี จากนั้นก็พร้อมจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้ทำตัวน้ำตาลโรยหน้านะคะ เพราะว่าตัวขนมอันนี้มีความหวานแล้วก็ความมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาลโรยหน้า แถมทำง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่ถึง 30 นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ เนื้อเหนียวนุ่มกรอบนอกนุ่มในมากๆ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากเพจทำกินกัน by Grow With Hope ช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางเพจแล้วก็ทางช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ